สวัสดีค่ะ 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 ต้องการให้เสียงสวัสดีเปิดต้นเรื่องให้มันเป็นเสียงที่อยู่ในระดับน่าสนใจ ดึงดูด เฮ้ย แล้วฉันจะต้องทำให้น่าสนใจแค่ไหน แค่เราให้ความสำคัญกับเสียงสวัสดีของเรา ซึ่งเสียงสวัสดีที่ดีก็คือเสียงในโทนที่เราได้เลือกแล้วเลือกที่จะใช้กับการบรรยายเรื่องนี้ ไปย้อนฟังเสียงสวัสดีตั้งแต่ต้นเรื่องของเราชอบไหม เอ๊ะ อยากแก้เสียงสวัสดีจังเลย ก็แก้ซะ ถ้าเราอยากจะแก้ ถ้าตัวเราเองไม่ชอบ แล้วคนอื่นจะชอบไหม ถ้าตัวเราเองฟังแล้วไม่น่าสนใจ คนฟังเขาจะรู้สึกน่าสนใจหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราคิดได้เองจากการทบทวนฟังเสียงสวัสดีของเรา งานขายเสียง เสียงทักทายสวัสดีคำแรก เราอยากให้น่าสนใจแค่ไหน เสียงที่น่าสนใจนี่มันกว้างมากเลย และเสียงสวัสดีที่น่าสนใจก็ทำได้หลายแบบซะด้วย มาค่ะทุกคนเราจะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย มองผลตรงข้ามเพื่อบล็อกเสียงสวัสดีที่น่าเบื่อไม่ให้เกิดขึ้นด้วย 4 อย่าต่อไปนี้ อย่าราบเรียบ อย่างึมงำ อย่าเศร้า อย่าเครียด 4 อาการในเสียงสวัสดีทั้งหมดนี้ จะทำให้เสียงทักทายสวัสดีตั้งแต่ต้นเรื่องของเราไม่น่าสนใจ ไม่ดึงดูดให้ดูต่อฟังต่อหรือปิดไปเลยไม่อยากดู อยากแนะนำนะคะทำเสียงสวัสดีของเราไว้สัก 5 แบบ หรือมากกว่า 5 แบบยิ่งดี คุณทำเสียงสวัสดีได้หลายแบบ เสียงเหล่านี้มาจากความสามารถของคุณเองนะคะทำสต็อกไว้เป็นต้นแบบเอาไปใช้งานได้แน่นอน ถ้าเราใช้เสียงโดยพื้นฐานเสียงธรรมชาติที่เรามีอยู่ ถ้าเรานำไปใช้ไม่ได้ แสดงว่าทักษะในการออกเสียงของเรายังไม่นิ่งมากพอ หรือเป็นเสียงสวัสดีที่เราก๊อปปี้คนอื่นมา พูดได้ง่ายค่ะ เสียงอะไรที่ไม่ได้ออกมาจากตัวเรา ก็มักจะไม่สามารถทำเสียงนั้นซ้ำได้เพราะน้ำเสียงของแต่ละคนมีเอกลักษณ์อยู่แล้ว ดังนั้นการทำเสียงสวัสดีต้นแบบเอาไว้เนี่ยจะช่วยให้เราจำได้ การเลือกใช้โทนเสียงหรือช่องเสียงที่คือเราได้ยินแล้วเรายังชอบเลย ก็อยากจะใช้เสียงแบบนี้อีก เสียงสวัสดีต้นแบบของเราจะมีประโยชน์มากกว่านั้นอีกค่ะ คือสมมุติว่าเราทำไว้ 5 แบบใช่ไหม เราชอบแบบที่ 3 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราชอบเสียงนี้ สมมุติว่าเราได้งานพากย์การ์ตูนมาเราจะใช้เสียงสวัสดีแบบนี้ แต่เป็นตัวการ์ตูนที่ต้องบีบเสียงเล็กๆใช่ไหม เราก็ดึงแบบที่ 3 มาใช้ เสียงเท่ากันใช่ไหม สวัสดีค่ะ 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 ตัวอย่างต่อมา สมมุติแบบที่ 1 สวัสดีค่ะ เสียงสูงและต่ำนะ เราอยากนำแบบที่ 1 มาใช้พากย์การ์ตูนใช่ไหม สวัสดีค่ะ พากย์การ์ตูนโทนสูงขึ้น แต่ใช้ intonation เหมือนเดิม สวัสดีค่ะ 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 นี่คือการเอาแบบที่ 1 มา apply เมื่อต้องพากย์การ์ตูน นี่คือตัวอย่างจากการใช้ประโยชน์เสียงสวัสดีต้นแบบที่เราทำไว้ค่ะ ข้อควรระวังของการพูดเสียงสวัสดี อย่าเน้นคำว่าสวัสดีเป็น2พยางค์ใช่ไหม ฟังดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ นอกจากเราจะใช้เป็นลูกเล่น entertain อาจจะเป็นลงเสียงตัวการ์ตูนหรือตัวอะไรก็ได้ ที่เขามี character ตลกๆ ก็อาจจะพูดสวัสดีอย่างนี้ก็ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอย่างนี้ทำได้นะคะ เคยได้ยินนะพิธีกรหรือว่านักจัดรายการบางคนเขาก็พูดเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แต่ถ้าการบรรยายทั่วๆไป อย่าแยกคำว่าสวัสดีออกจากกันนะคะ เพราะโดยธรรมชาติเราก็จะพูดคำว่าสวัสดีสวัสดีรวบคำอยู่แล้ว ย้ำทุกๆคลิปเลยค่ะ งานลงเสียงควรจะมีการตรวจสอบทบทวน ย้อนตรวจย้อนฟังเสมอ เราถึงจะพบข้อผิดพลาด รวมถึงสิ่งที่ควรจะปรับปรุง เพื่อให้เกิดผลงานที่ดีขึ้น ถ้าเราชินกับเสียงตัวเอง หรือคิดเข้าข้างตัวเองว่าเสียงเราดีแล้ว ตัดปัญหานั้นไปโดยให้คนอื่นช่วยฟัง อาจจะเป็นคนที่คุ้นกับเสียงเรา หรือเป็นคนที่ไม่คุ้นก็ได้ คนเหล่านี้จะให้คำตอบเราได้อย่างดีนะคะ ว่าเสียงสวัสดีของเราน่าสนใจแค่ไหน